ให้ตายสิบ้านไฟไหม้
เขาบอกว่ามีเด็กติดอยู่ในนั้นด้วยนะ
ลูกฉันติดอยู่ในนั้นใครก็ได้ช่วยลูกผมที ลูกเรากำลังจะตาย
ใครก็ได้ช่วยลูกผมที
ผมกำลังจะไปช่วยเดี๋ยวนี้แหละ รอผมอีกนิดนึง โอ้ยไฟไหม้หมดเลยกระโดด โอ้ย โอ้ยอยู่ทางไหนนะ แม่ฉันมาช่วยแล้วเพื่อน อึบอึบอึบโอ้ย ไม่ต้องร้องนะไม่ต้องร้อง เธอปลอดภัยแล้วนะไม่ต้องกลัว นั่นไงพ่อแม่ของเธอ ผมเอาน้องมาส่งแล้วครับไม่ร้องร้องไม่ต้องร้อง
ขอบใจนายมากเลยนะเจ้าหมาน้อยนายเก่งมาก
เย้เจ้าหมาน้อยเป็นฮีโร่ของพวกเรา